วันนี้มาบ้านญาติผู้ใหญ่ทางแม่ หลังนี้เราตอนเป็นเด็กเราเคยมานอน แต่ตอนนี้ไม่รู้ใครอยู่ <laughs> อยู่ยุ้งข้าว สมัยก่อนเขาค้าข้าว ใผอยู่พ่องเจ้า <laughs> น้ากา เจ้า <laughs> ยุ้งข้าว สวัสดีเจ้า